มาแล้วต้องสั่งพลาดไม่ได้เลยค่ะคือกุ้งถัง ซอสเราชูด้วยกุ้งค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกระดับความเผ็ดของซอสได้ มี ห้า ระดับค่ะ ตั้งแต่ไม่เผ็ด เผ็ดน้อย เผ็ดกลาง เผ็ดมาก แล้วก็จี๊ดจ๊าดสำหรับคนชอบแซ่บมันจะเผ็ดปลายลิ้นค่ะ ถ้าชอบหลาย ๆ วัตถุดิบจะมีชุดรวมซีฟู้ดค่ะต้องบอกว่าแนวร้านอาหารนี้เป็นสไตล์เหมือนอเมริกันซีฟู้ดค่ะ ก็ที่ร้านเรามีประมาณ ยี่สิบ เมนูนะคะ ราคาเริ่มต้นเรามีตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็จะมีพวกเมนู appetizer ที่ลูกค้าชอบกิน ก็มีพวก corn cheese cheese ball คางกุ้ง ทุกอย่างเราก็เป็นวัตถุดิบที่คัดมาเองเป็นสูตรของที่ร้าน ชุดรวมซีฟู้ดเรามี สาม ขนาดนะคะ ก็จะมีไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ก็ชุดหนึ่งทานได้ประมาณ สองถึงสาม ท่านค่ะ วัตถุดิบก็จะมี สี่ถึงหก อย่างเลือกสลับกันไปมาตามใจชอบได้เลยค่ะใช่แล้วก็เป็นเมนูใหม่ที่ขายดีแบบจะแซงรุ่นพี่แล้วก็จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วสูตรเกาหลีของเรา เราเคี่ยว สี่สิบแปด ชั่วโมง เนื้อไก่จะนุ่มมากเลยค่ะ แป้งเราก็สั่งมาเป็นตัวพิเศษเหมือนกัน ก็จะมีรสชาติ texture ในตัวเนื้อเลย กุ้งดองพร้อมกุ้งถังแกะเปลือกพร้อมทานนะคะ ตัวนี้ขายดีมากค่ะ